ตว์มาคุมเป้าลายขนาดเนาะเลือกเลยส่นทางหลังวัดนาโบพี่น้องเหมืนมีโครงการเฮ็ดการเชือนแคมป์ของได้พ้นยังบัวลายพี่น้องเลยเาลามปิงไก่พี่น้องอาอาลามปิงไก่ทุเรียนเมืองจันมาได้ไทยวะบ่าวสอนเกิดมาเป็นลูกชาวนาจากพ่อแม่มารันดามาศึกษาอยู่นะ บายดีพี่น้องมดสู่ภูสูคนเนาะก่อนที่บราสอนอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงขมวนคลิปนี้สิพาพี่น้องเขาไปเลาะทัปเจตเบิงงานบุญออกพรรษาหอวางานบุญทรงเพื่อประจำปีอยู่ที่เมืองท่าแขกเนาะวันะนี้เป็นวันที่สองตุลางานทางการแม่นวันที่ห้าวันที่เจ็ดตุลาปีสองพันสอง่าเด้อพี่น้องเมื่อนี้สิไปเลาะก่อนไปเบิง ว่ามีกิจกรรมอย่างแน่มีห้างห้านอย่างแน่เพิ่นมาลงมาวางขายเนาะห้างหันเริ่มหลายแล้วพี่น้องสี่แยกขาด่านเนาะเพิ่นจะขายข้าวลามปิ้งไก่ไรโอ้ข้าวลามปิ้งไก่เต็มแล้วน่าสี่แยกขาด่านจะลอยยางมาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องข้าวลามมันเผาปิ้งไก่เอกลักษณ์ของงานบุญท่วงเฮเนะเต็มแล้ว อาบอนจอดรถก่อนไม่ไ้เงเลยปัญหาเพราได้พิจถนนเชื่อนอะแต่ว่าห้าง้านเต็มมาแล้วข้างหน้าคืออันตอนาวัดนาโบบรรยากาศตอนาวัดนาโบเนาะมี้านขายของโยของเทียนเนาะขายยำขายมีลูกซีนนโย่ย ป่ามึกก็มีเนาะมีมดอาหารการกิน้นำฝนนมเหนียวโซนนี้จะเป็นโซนอาหารสัตว์มกขุมเปาเนาะอ้านสัตว์มกขุมเปาลายก็ไดะเนาะเลือกเลยมา้านได้เนอะ ยังว่านขจะพิดทางเ่อมีท้านขายพานมโซนทางหลังวัดนาโบพี่น้องอ้อนี่ยังเลยพิซซ่าปะพานมเนาะ โซนนี้เป็นห้านขายเฟอร์ขาย,ยเราเปกสโซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะเครื่องนุ่งสามสิบห้าพันสามสิบพันสี่สิบพันโซนแคมป์คลองเนาะยังพุ้อนได้ขายเครื่องเลอค่ะเป็นมีบูธของห้างห้างบริษัทต่งางๆบางคนเป็นฟังนครพนมเน้เสียงคึกคืนขนาด มันมีโครงการเทดการเชิญแคมขคองได้พี่น้องเนาะอยู่ต่อหนาวันนาบโบกบริเวณจากกันทาดานลงไปหาห้วยสะคมนะโซนแคมขคองนาวันนาบโบอันสัตว์มาคุ่มเป้าในหลายขนาด ส่วนแคมของเพิ่นกำลังสิเฮ็ดการเชื่อนเนาะพี่น้องเอ้แต่นางเล็กมากานไว้เนะะาะบ่ให้พนลงไปคนยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยประมาณวันที่สี่ห้าหกเจ็ดไปละคนสิหลายนะคนยังบางเยู่กิจกรรมต่างๆเพิ่น,นยังพนได้สแสดงเพือนเนาะอยู่ภายในวันนัโบ,บก็จิมีการเซ็งที่ฟ้อง การประกวดเท่าลาต่างๆอ่าก็เริ่มต้นพี่น้องเลยไปเบิ่งเท่าลามพิ้งไก่ก่อนพี่น้องเลยลายให้เลยบริเวณซีแอกลาดเนาะเท่าลามพิ้งไก่พี่น้องว่ามันเผาก็มีข้าวข้าวพี่น้อง làm pin cây thì đâu pin cây mm, mm. <laughs> sau khay này sau đây nong sao mai sao là may nữa bọn bác? cái cả làm anh tao nó xôn xi nhanh hạ đan. Hạ làm Hạ đan. Hạ ấy, ai bán Hạ đan. Hạ đan. Hạ đan. Hạ có Hạ đan. Hạ này, Hạ bán Hạ vậy, Hạ đan. má, đan. Rồi, bó bó tháp cái đây, xe Rồi, rồi Mắt khen bó Giặt khen bó Rồi, sao bó Rồi, à, à, làm bạc đồn bó bác làm bát này bạc đồn gì là <laughs> บ้านขาลามินนี้เลยเนาะขลามบ้านางโดงไปรูกครหนึงก็มีเนาะขอลามแซบแซื้อแล้วหนาเด้อขวลามปักโดงบอ๋อมีแตปักโดงเนาะขวลามเนาะ บานานี่ก็ข้าลามปักดงวะโอ้แต่บ้านปักดงบ่านมาเด้อพี่น้องสไลายกับพี่น้องบ้านปากักดงเนาะเป็นขายข้าลามพี่น้องเลยค<ม>นยังบปรลายยังบปรนเน,น,น้นอาาแนนยัยอาร์ทพอบันไดเนะเาะมีห้างเซเว่นเปิดใหม่ด้วพี่น้องเซเว่นอีเลเว่นเลยข้างหลังของแฮมบิรีเบรีย เปิดตลอด2 4ชั่วโมงมาเล่นมาเที่ยวได้ด้ยวยพี่น้องงานบุญทรงเฮือรหวงงานบุญออกพรรษาเมืองทาแขกวันที่5หาวันที่7ตุลาพร้อมกับงานไหลเรื่อไฟนครพนมงาน่ายทุเรียนก็นมีเนาะสองแสน ห้าแสนวะหรือห้าร้อยบาท,าบาทโอ้ห้าร้อยบาทวะนี่ว่าห้าแสนอ๋โอ้เง้ยกบเลยห<อ>้าแสนวะโอ้ที่ว่าเงนินบาทมาทวเรียนเนาะหาอยังนี่ซูซิเบิร์นไฟแซ่บๆขายซูซิเนาะนี่ขายประเภทอาหารขายยำนาะมันจะแซ่บเลย อันนี้เขาเอือยังเขาเอือยังก็บอ่อ,อาาันเสือหันยำอ๋อยำยำรวมมิตรบม่มีมีกุ้งมีปลาเมืดเนาะอ้แต่แซ่บปูหมองปูม,มาก,ก็มีอมีกุ้งแส่น้ำปลาก็มีนะคาขนาดตัวเรียนเมืองจันทร์มาได้ไทยบ่โอ้มาจากจันทบ,บุรีเนาะ ขอทายด้วยคนยังบันแนดหลายอัดเนาะพี่น้องนี่ประมาณสองสามมือ้อบางทีห้าหกเจ็ดนี่คนน่าจ,จะเต็มแล้วพี่น้องกับสปิทถนนบันให้รถที่ออกภายในงานเนาะตอนนี้เพิ่งยังเปิดอยู่โซนนี้เป็นโซนบริเวณ ห้วยสะคาเหลือตอนหน้าวัดน,นันทคามกลางพี่น้องเหลือมีเจนไม่ห้างห้านมา,ามาลงแล้วเนาะเหนยังวันลายเลยบอลชิดหนาแน,น่นคนหลายแล้วสิเป็นหน้าวัดน,นาโบ แต่ว่าผามไสกอยู่ทางพี่ไรยเนาะทางวัดกลางพี่น้องเลยเป็นภาพบรรยากาศนาะบาซอนมาอัพเดทงานบุญทรงเฮือ่อโรงงานออกพรรษาท่าแขก2,000ันส,าา 2, สาหาพี่น้องน่าพบกันไหมพี่น้องก็อะมาอัพเดทให้พี่น้องออเองขาได้เบิงได้ส้มเติมเนาะ